ปัญหาการคิดหลายหรือที่เฮาฮู้จักกันดีในคำว่า Overthinking โอ้ย มันเป็นสิ่งที่หลายๆ คนกำลังเผชิญอยู่เลยในทุกมื้อนี้ ฉะนั้นมื้อนี้เนาะ เฮาจะมาลองสำรวจเส้นทางที่จะพาเฮาไปสู่อิสรภาพ อิสรภาพจากวังวนของความคิดนี่แหละ ผ่านแนวทางที่เรียกว่าจิตตานุปัสสนา เคยเป็นแบบนี้บ่ ตอนกลางคืนเนาะ ทุกอย่างเงียบสงบ แต่ในหัวของเฮากลับมีเสียงดังก้องไปหมด เรื่องเก่าๆ ในอดีต เรื่องใหม่ๆ ที่ยังมาบ่ถึง โอ้ย มันแล่นวนไปวนมาจนนอนบ่หลับ ถ้าคำตอบคือเคย แสดงว่าเรื่องที่เฮากำลังจะลมกันต่อจากนี้ไป มันสำคัญกับเฮาหลายแท้ๆ คำถามนี่ชวนให้คิดหลายแท้ๆ ลองคิดภาพตามเบิ่งเนาะว่า ถ้าจิตใจของเฮาเป็นคือโฮงหนังที่กำลังฉายเรื่องราวชีวิตของเฮาเองอยู่ เฮาจะเลือกเป็นหยัง จะเป็นคนเบิ่งที่นั่งเบิ่งเรื่องราวต่างๆ ผ่านไปอยู่เทิงจอ หรือจะเป็นตัวละครเอกที่ต้องโดดเข้าไปพัวพัน ต้องวุ่นวาย ต้องเจ็บปวดไปกับทุกฉาก การเลือกนี่แหละคือกุญแจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เอาละ บาดนี้เฮามาเจาะลึกเบิ่งโฮงหนังในหัวของพวกเฮากันดีกว่าเนาะ ต้องบอกว่าทุกคนมีโฮงหนังส่วนโตนี่หมด และมันเป็นโฮงหนังที่พิเศษหลาย เพราะมันฉายตลอด 24 ชั่วโมง บ่มีมื้อพักเลย ในแต่ละมื้อนี่ โฮงหนังในหัวของเฮานี่ฉายหนังหลากหลายประเภทแท้ๆ เดี๋ยวก็เป็นหนังสยองขวัญ เต็มไปด้วยความกังวลเรื่องอนาคต เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นหนังดราม่า ฉายซ้ำภาพความผิดพลาดในอดีต บางทีก็กลายเป็นหนังแอคชั่นที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น แต่เนี่ย ปัญหาที่แท้จริงมันอยู่บ่อนนี้ เฮามักจะลืมโต แล้วก็กระโดดเข้าไปในจอหนัง กลายเป็นตัวละครเอง แล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานไปกับเรื่องราวนั้น เวลาที่เฮาทรมานจากการคิดหลาย คำแนะนำที่ได้ยินประจำเลยก็คือ อย่าคิดหลายแม หรือพยายามเฮ็ดให้หัวโล่งๆ เข้าไว้ แต่เฮาลองมาคิดเบิ่งดีๆ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดแท้หวา หรือว่ามันอาจจะมีทางออกอื่นที่ดีกว่านั้น ทางที่เฮาอาจจะบ่เคยลองมาก่อนเลย ความจริงก็คือการพยายามบังคับให้จิตใจเราหยุดคิด มันก็คือกับการพยายามห้ามลมบ่ให้พัดนั่นแหละ มันเป็นไปไม่ได้ มันคือการต่อสู้กับธรรมชาติ เพราะว่าหน้าที่ของจิตก็คือการคิด คือกันกับหน้าที่ของตาคือการเบิ่ง หูคือการได้ยิน เฮาสั่งให้หูหยุดได้ยินเสียงบ่ได้ เฮาก็สั่งให้จิตหยุดสร้างความคิดบ่ได้คือกัน ฉะนั้นมันคือการสู้รบที่เฮาบ่มีวันชนะ ฉะนั้นทางเลือกมันมีอยู่สองทาง ทางเก่าก็คือการต่อสู้ พยายามไปกดมันไว้ ไปต่อต้านความคิด แต่ผลลัพธ์ก็คือยิ่งสู้มันก็ยิ่งคิดหลายขึ้น คือกับถอกน้ำมันใส่กองไฟ สุดท้ายก็นำไปสู่ความทุกข์ แต่มันมีทางใหม่ ทางที่เราจะมาลมกันวันนี้ นั่นก็คือการสังเกต เรียนรู้ที่จะมองความคิด เปลี่ยนบทบาทจากตัวละครที่กำลังเล่นในหนัง มาเป็นเพียงผู้ชม และผลลัพธ์ที่ได้คืออิสรภาพ และวิธีการใหม่นี่แหละ ศิลปะของการเปลี่ยนจากผู้เล่นมาเป็นผู้เบิ่งเนี่ย เฮาเอิ้นมันว่า จิตตานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา ถ้าให้แปลแบบง่ายๆ ที่สุดเลยเนาะ มันก็คือการตามมองจิตใจของเราเอง มันคือการเฝ้าสังเกตความคิด สังเกตอารมณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไป คือกับว่าเรานั่งเบิ่งก้อนเมฆลอยผ่านท้องฟ้าไปซื่อๆ เฮาเพียงแต่เบิ่ง โดยบ่ต้องเข้าไปตัดสินว่าเมฆก้อนนี้ดี ก้อนนี้บ่ดี เป็นเพียงผู้รู้ เป็นเพียงผู้เบิ่งเท่านั้นเอง มีคำสอนของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ที่อธิบายแก่นของเรื่องนี้ได้ชัดเจนหลายมาก เพิ่นว่า จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ ว่าแต่จิตที่ส่งออกนอกมันแม่นหยัง มันก็คือจิตที่ไหลไปตามความคิด โดดเข้าไปพัวพัน ไปยึดติดกับเรื่องราวต่างๆ การส่งจิตออกไปแบบนี้แหละ คือสมุทัย หรือว่าสาเหตุโดยตรงที่เฮ็ดให้เกิดความทุกข์ และผลที่ตามมาก็คือความทุกข์นั่นเอง ชัดเจนหลาย
เอาละ เมื่อเฮาพอเข้าใจหลักการแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเฮาจะเริ่มฝึกแนวใดละบาดนี้ เพื่อให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นเนาะ ลองจินตนาการเบิ่งอุปมาเรื่องสถานีรถไฟนี่ไปพร้อมๆ กันเบิ่ง
ลองนึกภาพเบิ่งเนาะ ว่าจิตใจของเฮาเป็นคือสถานีรถไฟใหญ่ๆ แห่งหนึ่ง ส่วนความคิดและอารมณ์ต่างๆ ก็คือขบวนรถไฟที่แล่นเข้ามาจอดแล้วก็แล่นออกไปบ่ขาดสายเลย มีทั้งรถไฟสายความกังวล รถไฟสายความโกรธ รถไฟสายความเศร้า แล่นมาตลอด หน้าที่ของเฮาในการฝึกก็คือการเรียนรู้ที่จะยืนอยู่เทิงชานชาลาอย่างมั่นคง เบิ่งรถไฟแต่ละขบวนมันผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไป โดยที่เฮาบ่จำเป็นต้องฟ้าวกระโดดขึ้นไปหมดทุกขบวน วิธีฝึกพื้นฐานที่สุด โอ้ย มันมีแต่สามขั้นตอนง่ายๆ เท่านั้น ขั้นตอนที่ 1 หาสมอ หาบ่อนให้จิตเฮาเกาะไว้ อาจจะเป็นลมหายใจที่เข้าออก หรือความรู้สึกอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ขั้นตอนที่ 2 ฮู้ทัน เพียงแต่สังเกตเห็นว่า เออ ตอนนี้จิตได้ลอยไปคิดเรื่องอื่นแล้ว บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย แค่ฮู้ทัน และสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 กลับคืนมา ค่อยๆ นำความรู้สึกโตกลับมาอยู่ที่สมอของเฮาอย่างอ่อนโยน โดยบ่ต้องตำหนิตนเองเลยจักหน่อย และนี่คือกฎธาตุเหล็กสามข้อของการเบิ่งให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ให้มันเกิดก่อน แล้วค่อยฮู้ หมายความว่าปล่อยให้ความคิดมันเกิดขึ้นเอง บ่ต้องไปตั้งหน้าซอกหามัน ข้อที่ 2 ฮู้โดยบ่เข้าไปพัวพัน เมื่อมันเกิดแล้วก็ให้ฮู้ แต่บ่ต้องเข้าไปปรุงแต่งต่อ คือกับการเบิ่งปลาในตู้ เฮาบ่ได้โดดลงไปลอยนำมัน และข้อที่ 3 ฮู้โดยบ่เข้าไปแทรกแซง บ่ต้องพยายามกำจัดมันถิ่ม บ่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงมัน เพียงแต่เบิ่งมันตามที่มันเป็นแท้ๆ และสิ่งที่น่าสนใจสุดๆ เลยก็คือ หลักการฝึกจิตใจที่มีมาแต่โบราณแบบนี้ มันบ่แม่นเพียงแต่ความเชื่อล้าๆ เด้อ เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ได้เข้ามายืนยันถึงประสิทธิภาพของมัน และผลที่ได้รับก็น่าทึ่งหลาย งานวิจัยทางประสาทวิทยาพบว่าการฝึกสติแบบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองของเราได้แท้ๆ ว่าง่ายๆ ก็คือเรากำลังพาสมองไปออกกำลังกาย สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่เฮ็ดหน้าที่คือ CEO ของบริษัท ควบคุมอารมณ์และตัดสินใจด้วยเหตุผล มันจะหนาแน่นขึ้น แข็งแรงขึ้น ในขณะเดียวกันส่วนที่เป็นคือสัญญาณเตือนภัยหรืออะมิกดาลาที่เป็นศูนย์กลางความย้านและความเครียดกลับมีขนาดน้อยลง หมายความว่าเราจะเครียดน้อยลง สงบขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเนาะ ลองเบิ่งตัวอย่างนี้ สมมุติว่าถืกหัวหน้าตำหนิเรื่องเวียก ถ้าเป็นคนที่บ่ได้ฝึก โอ้โห จิตจะถืกรถไฟขบวนความคิดลบดึงไปทันที คิดกังวลว่า เพิ่นสิไล่เฮาออกบ่ เฮาเฮ็ดเวียกบ่ดี ทุกข์ใจไปหมดมื้อ แต่ถ้าเป็นคนที่ฝึกมาแล้ว เฮาจะเห็นความกังวลนั้นกำลังเกิดขึ้น ความรู้สึกมันยังเกิดคือเก่า แต่มันจะมีช่องว่างเล็กๆ เกิดขึ้นระหว่างสิ่งที่กระทบกับการตอบสนองของเฮา และช่องว่างนี่แหละ ที่เฮ็ดให้เฮาสามารถเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติ แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ และทั้งหมดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่อิสรภาพที่แท้จริง มันเป็นอิสรภาพที่ไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกเลย แต่มันมาจากการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อโลกภายในของเราเองต่างหาก จุดนี้สำคัญที่สุดเลย ต้องเปลี่ยนความเข้าใจกันใหม่ เป้าหมายของการฝึกไม่ใช่การพยายามให้จิตใจว่างเปล่า ไม่แม่นเลย เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ความสำเร็จที่แท้จริง มันวัดกันอยู่บนนี้ ทุกๆ ครั้งที่เรารู้ทันว่าจิตได้ลอยออกไปคิดเรื่องอื่นแล้ว แม่นแล้ว ช่วงเวลาที่รู้ทันนั่นแหละ คือชัยชนะของเรา สะนั้นให้คิดแบบนี้เนาะ ถ้าในระหว่างที่เฮากำลังฝึก จิตมันลอยไป 100 เทื่อ แล้วเฮาสามารถฮู้ทันมันได้ 100 เทื่อ นั่นบ่ได้หมายความว่าเฮาล้มเหลว 100 เทื่อดอก มันหมายความว่าเฮาฝึกสติสำเร็จตั้ง 100 ครั้งต่างหาก ทุกๆ หนึ่งครั้งที่ฮู้ทัน คือความสำเร็จหนึ่งครั้ง คือการก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งเถิงเส้นทางสายนี้ สุดท้ายนี้คำถามก็คือ เมื่อรถไฟขบวนต่อไป ไม่ว่าจะเป็นรถไฟแห่งความกังวล ความโกรธ หรือความเศร้า แล่นเข้ามาในสถานีจิตใจของเรา เฮาจะเลือกแบบใด จะเลือกที่จะโดดขึ้นรถไฟขบวนนั้นไปคือที่เคยเป็นมา หรือจะลองยืนเบิ่งมันอยู่เทิงชานชาลา แล้วปล่อยให้มันค่อยๆ แล่นผ่านไป การตัดสินใจนั้นเป็นของพวกเราทุกคน